วันนี้เจอกับน้อง tanwa พาตะลุยนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนคุณพับเครื่องบิน คุณไม่ต้องพับครึ่งแต่ เดี๋ยวว่าพับแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ ไม่เช่นเดิมนะครับ ละ พับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พับลงไป นี้นะครับ แล้วก็กระซุบกระซุบกัน ให้มันเป็นแบบนี้ นะคะ นะคะนะครับ นะครับ นะ นี่จิช่ำ เจ็ดช่อง tanwa พาตะลุยด้วยนะครับ กด sub channel ผมด้วย นะครับ นี่ครับกด sub channel ผมด้วย ผมมีหัวฉลามอยู่ นะครับ ถ้าชิ้นส่วนไหน ของคุณโทรมา คุณสามารถใช้เป็นหัวฉลามได้เลย นะครับ มันสามารถใช้เป็นหัวฉลามได้เลย นะครับ นะครับนะครับ นี่ครับแล้วก็พับลงมา เลี้ยวก็พับลงมา แบบนี้ซ้ำไป ซ้ำมา เลี้ยวก็ กลางออกมาครับจะได้แบบนี้ เดี๋ยวคุณก็ ครับขึ้นมานะคะ แบบนี้ มันอย่าให้กระดาษขาดนะ ของผมกระดาษขาดไปชิ้นหนึ่งแล้ว นี่นะครับเสร็จแล้ว
นู่นออกไปข้างนอกนู่นลูก
เสร็จแล้ว
ข้างนอกข้างนอกเพื่อนจะได้เห็น
เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว
ตามมาเลย
นี่ครับ ตัวอะไร นี่ครับ
เบาๆเบาๆอย่าแรงจะมองไม่ทัน
ไรนี่ครับ มันเป็นแบบนี้เพราะกระดาษนี่มันขาดนะครับ
เอาอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง
มานะครับ
ไม่พุ่งจากนี่ไปสิ
นี่ครับ
ไหนแม่เขา
เสร็จแล้ว
ฟังมั่ง
ไม่ไม่ไม่ต้องคว่ำ
โอ้ย ของ